อันนี้หนังหมูแกะเลย
อันนี้หนังหมูนะ
ใช่
ขอหั่นเลย
หั่นเลย
ออกจากเตาใหม่ๆเลยได้นี่ นี่นะครับผมหนังหมูเราให้แบบหลายแห้งไปตาแสบแห้งนะครับผมหนังหมูตัวนี้เนี่ยหมูยอหนังหมูเนี่ยจะมีความนุ่มของเนื้อหมูยอตรงนี้ แล้วมีความกรุบๆนี่คือหนังหมูเราให้ไปเยอะมากนะครับผม หนังหมูนี่แสบแห้งนะผมมาแห้งกินก็ตำมะฮงนี่สุดยอดแห้ง
Okay.
จากสีเลยเด้อขออนุญาตใช้มือเพราะว่าผมใช้ถุงมือนะครับผม เอาเลยได้อครับ แบบนี้เลยแบบนี้เลย
นี่นะ หนังหมูเนี่ยหั่นไปตรงไหนก็จะเจอแต่ตัวหนังหมูแบบนี้ เนี่ย อยู่ตรงไหนก็จะเจอแต่ตัวหนังหมู
เนื้อเป็นเนื้อเอ็นเป็นเอ็นแบบนี้เลยนะครับผมยังมีความแบบบางที่ล่ะ คือเนื้อแน่นมากพี่ฝ้ายเนื้อแน่นแห้งนะ ฉีกจังสิ
อันนี้คือหนังหมูนะคะ
ครับผม
อีกสูตรหนึ่งนะคะ จะเป็นสูตรพริกไทยดำตัวนี้จะเป็นสูตรเนื้อนุ่ม และเป็นสูตรเนื้อเด้งเนี่ยค่ะ จะเป็นเนื้อหมูแบบเด้งๆแบบนี้เลย อันนี้นะพี่ป้ายแนะนำนะคะ ใครที่อยากกินความนุ่ม ใครที่อยากกินความเด้ง แบบเด้งมากน้องนวลเอาให้ดูเอาความเด้งให้ดูเลย
ดูครับ เพิ่งออกจากเตาหันนี่ ใครอยากกินแบบนี้เวลาไปถึงแล้วให้ไปอุ่นแบบนี้นะครับผมไปอุ่นแบบนึ่งนะเนื้อหมูยอที่เราแช่ฟิตไปอ่ะแช่แข็งไปแต่กลับมานุ่มเด้งฟูแบบนี้เลยนะครับผมเรากินกับส้มตำแบบนี้
กับตำบักหุ่งเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มัน ผู้ได้ตำนี่คือแสบแท้ เมื่อหนามากินเขาอยู่โรงงานนี่นะแสบหลาย